สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับ สุเทพจากเทพบอลเต็งครับ วันนี้วันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกห้า ครับ มาสรุปผลเมื่อวานกันหน่อยครับ ห้า คู่ครับ สุดยอดตบมืออีกแล้วครับ บอลพรีเมียร์ลีกผมเข้าอีกแล้วครับ โอ้โห จะกลายเป็นเทพบอลพรีเมียร์ลีกไปแล้วทุกวันนี้นะฮะ เลสเตอร์ครับเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ คู่นี้วางเลสเตอร์มีชัยครับ ต่อไปเลย ศูนย์จุดเจ็ดห้า มั่นใจมาก จบไปที่เลสเตอร์ชนะ สี่ศูนย์ ครับ กินเต็มกินซับกินรับกินขี้แตกขี้แตนเลย รวยแหลกรวยเละรวยแหลกเลยครับ คู่นี้ตบมือรัวๆครับยินดีกับคนที่ตามด้วยครับเต็งเข้ากันอีกแล้วนะครับ คู่ที่สองครับเวโรนาครับเจอกับอูเดนเซ่คู่นี้ก็วางอูเดนเซ่มีชัยครับ จบไปที่อูเดนเซ่ชนะ สองหนึ่ง ครับ กินครับ คู่ต่อมาครับ ราโยครับเจอกับเอลเช่ครับ คู่นี้ก็วางราโยมีชัยครับ จบไปที่ชนะ สองหนึ่ง ครับ กินครับ คู่ต่อมาครับเชอร์บอนเจอเซนต์แพทริก คู่นี้วางเซนต์แพทริกมีชัยครับ จบไปที่ สี่สี่ ครับ เสียครึ่งไปครับ ไม่รอดสำหรับคู่คู่นี้ครับ คู่ต่อมาครับ เบยาโดลิกครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเซนต์เจอร์นานครับ คู่นี้วางเบยาโดลิกมีชัยครับ กินครับ จบไปที่ สามศูนย์ ครับ รวยซับรวยอีกแล้วนะครับ คู่ต่อมาครับซาราโกซ่าเจออีบาครับ คู่นี้วางรองอีบายันไหวครับ จบ ศูนย์ศูนย์ นะถึงแม้โดนใบแดงสองใบครับ แต่ก็จบ ศูนย์ศูนย์ ครับ กินอีกแล้วครับ คู่ต่อมาครับ นอร์ทเจอแรนครับ เจอกับเรนเดอร์ครับ คู่นี้แอบวางไว้สูงครับ จบไปที่ สามหนึ่ง ครับ กินอีกแล้วเช่นเดิมครับ และคู่สุดท้ายของเมื่อวานครับ วานาโมเจอมอนบรีครับ คู่นี้วางไว้สูงครับ จบไป หนึ่งหนึ่ง ครับ ขออภัยจบไป สองหนึ่ง ครับ กินครับ นี่ถ้ากับเมื่อวานเนี่ยผมให้บอลไปเนี่ยเข้าทุกคู่นะ ถ้าไม่ได้เสียครึ่งนะ เข้าทุกคู่กินทุกคู่นะ ล่ำซ้ำรวยหมดเลยนะครับ ยินดีกับทุกท่านที่ตามผมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะ ขอยอดซับนะขึ้นถึง หนึ่งพัน หน่อยนะครับ ขอวันนี้ยอดไลค์นะสัก ยี่สิบห้า ไลค์ ยี่สิบหก ไลค์นะเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับ เช่นเดิมนะวันนี้ผมมีทีเด็ดอีก แปด คู่มานำเสนอครับ เราไปลุยกับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันเลยนะครับ กับบอลแปดคู่วันนี้ let's go บอลเต็งคู่แรกของเราวันนี้ครับ เราไปกันที่คู่ใหญ่ครับ บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ระหว่างบาร์เซโลนาครับ จะไปเยือนอินเตอร์มิลานนะครับ หรืออินเตอร์มิลานเปิดบ้านแล้วก็ยังของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับ คู่นี้เนี่ยเคยพบกันมาในบอลยูฟ่ามา ห้า ครั้งครับ บาร์เซโลนาชนะ สี่ นะครับ เสมอไป หนึ่ง ไม่เคยแพ้กับอินเตอร์ครับ ห้า ครั้งที่บ้านอินเตอร์ครับ อินเตอร์ชนะ หนึ่ง บาร์เซโลนาชนะ หนึ่ง และเสมอไปถึง สาม ครั้งนะครับ สถิติเดิมไปเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ครับ ชนะสองแพ้สามนะครับฟอร์มในบ้านตัวเองเนี่ยชนะสามแพ้สองนะครับ ส่วนบาร์ซ่าครับห้านัดที่ผ่านมาครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับ ออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะสี่แพ้หนึ่งเช่นเดียวกันครับ ตัวผู้เล่นและแผนการเล่นที่คาดการณ์ครับ line up ขึ้นมาเนี่ยอินเตอร์น่าจะมาระบบสามห้าสองครับ นำทัพมาโดย เอเดนเชโก้นะครับ มาร์ติเนสนะครับนี่คือตัวผู้เล่นหลักๆของอินเตอร์มิลานนะครับลูกากูยังคงเจ็บอยู่นะครับ ส่วนบาร์ซ่าครับจะมาระบบ สี่สามสาม ครับนำทัพโดยราฟินญาเดมเบเล่กองหน้าก็เป็น เรวานดอฟกี้นะครับกองกลางใช้บุสเกตนะครับเปดี้นะครับจาวี่นี่เช็คฟิตอยู่นะครับอาจจะได้ลงนะครับหรือไม่ก็ใช้เคเซ่นะครับ กองหลังนี่ใช้คิตเตเซนครับกับกาเซียนะครับอารังโซแบ็กซ้ายนะครับโกก็เป็นเตอร์สเตเคน เปิดมาราคาที่บาซ่าต่อที่ครึ่งลูกครับสูงที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับ ไหลล่วงหน้าที่สามลูกนะครับคู่นี้เนี่ย ต้องการแต้มกันทั้งคู่นะครับ ด้วยสถิติแต้มเนี่ยตอนนี้บาซ่ามีอยู่สามครับอินเตอร์มีอยู่สามนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกมีหกไปแล้วนะครับ ใครชนะนัดนี้เนี่ย ขึ้นที่สองครับก็คือตัดแต้มกันเองครับเสมอก็อาจจะไม่ได้เป็นผลดีนะครับ แต่คิดว่านัดนี้เนี่ยต้องมาดูกันว่าใครจะชิงแต้มได้ดีกว่ากันนะครับสำหรับนัดนัดนี้นะครับ คู่ต่อมาครับลืมบอกไปเมื่อกี้เป็นบอล วี ไอ พี นะครับส่งในเวลาเดิมหนึ่งทุ่มตรงครับที่ ไลน์แอดเดิมครับ แอท บี ที แปดแปด นะครับอย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วย คู่ต่อมาครับเป็นคู่ของลิเวอร์พูลครับจะเจอกวางโจเรนเจอร์นะครับ คู่นี้พบกันมาสองครั้งเนี่ยกวางโจเรนเจอร์ชนะหนึ่งนะครับลิเวอร์พูลชนะไปหนึ่งครั้งนะครับ สถิติทั่วไปเจ้าบ้านนะครับอย่างลิเวอร์พูลครับ ห้านัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอไบรตันมา สามสาม นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านตัวเองห้านัดที่ผ่านมาครับชนะสามเสมอสองครั้งนะครับ สถิติโดยทั่วไปอย่างกวางโจเรนเจอร์ทีมเยือนครับชนะสองแพ้สามครับออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับ ตัวผู้เล่นและแผนการเล่นที่คาดการณ์ครับ ลิเวอร์พูลน่าจะมาระบบ สี่สามสาม ครับยังคงนำทัพโดยโจต้านะครับหลุยส์ดิอาร์ซาร่านะครับฟิมิโน่ยังคงอยู่นะครับอาจจะเป็นตัวสำรองนะครับเตโก้ฟามินโยเอเลียนนะครับ ซามิคานะครับเทนอเล็กซานเดอร์อาโนฟันไดมาติปโกก็เป็นอาริซอนนะครับส่วน เรนเจอร์ครับมาระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับ เปิดมาราคาที่ลิเวอร์พูลต่อที่สองลูกครับ ไหลล่วงหน้าที่ สองจุดสองห้า นะครับสูงที่ สามจุดห้า นะครับ คู่นี้เนี่ยสำคัญเลยคือลิเวอร์พูลครับมีอยู่สามแต้มครับ ตามอาแจกอยู่ด้วยประตูได้เสียนะครับนัดนี้จำเป็นต้องชนะครับเพราะนาโปลีกับอาแจกนัดนี้จะตัดคะแนนกันเองนะครับมีสิทธิ์ที่จะขึ้นแซงได้ จำเป็นต้องชนะแต่ผมมองว่าสองลูกมันต่อเยอะมากนะคือฟอร์มลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพักหลังนี่ ยิงไม่ค่อยขาดนะครับนัดนี้เลยขอมองไว้ที่วางกวางโจเลนเจอร์ยันไหวครับ คิดว่าสองลูกไม่น่าจะมีครับแต่คิดว่าน่าจะชนะสัก หนึ่งศูนย์ หรือ สองศูนย์ อาจจะชนะ สองศูนย์ แต่เราก็ได้กินครึ่งนะเป็นไปได้นะสำหรับบอลคู่คู่นี้นะครับ คู่ต่อมาครับเป็นแฟรงก์เฟิร์ตครับจะเปิดบ้านแล้วก็ยังของสเปอร์นะครับ คู่นี้เนี่ยพบกันมา ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ สถิติแฟรงก์เฟิร์ตครับเจ้าบ้านนะครับชนะสามครับแพ้ไปสองนัดนะครับสถิติฟอร์มในบ้านตัวเองชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งส่วนสเปอร์ครับชนะสามแพ้สองเช่นเดียวกันครับออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะหนึ่งครั้งเสมอสองครั้งและแพ้ไปสองครั้งนะครับ ตัวผู้เล่นและแผนการเล่นที่คาดการณ์นะครับแฟรงก์เฟิร์ตจะมาระบบ สามสี่สองหนึ่ง ครับนี่คือตัวเล่นหลักๆของแฟรงก์เฟิร์ตครับนำทัพโดยกอตเซ่นะครับส่วนสเปอร์ครับมาระบบสามห้าสองครับ ซอนเคนครับเป็นกองหน้าครับ เบนังคูไฮเบรกเปเรซิตนะครับ เป็นตัวกลางนะครับส่วนซันเชสไดเออร์ เกมมองลองเล่นะครับเป็นกองหลังนะครับโกก็เป็นโยริสนะครับหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นใช้เบนฟอร์เตอร์ได้หมดเลยนะครับ เปิดมาราคาที่สเปอร์ต่อที่ครึ่งลูกครับสูงที่ สองจุดห้า นะครับ ไหลล่วงหน้าที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ คู่นี้เนี่ยต้องการแต้มมาทั้งคู่ครับสเปอร์อยู่อันดับสองนะครับมีอยู่สามคะแนนนะครับส่วนแฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับ สามนะมีสามคะแนนเท่ากันนะครับ ขึ้นนำไปเลยเนี่ยคือสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับนัดนี้เนี่ยคิดว่าสเปอร์ต้องการแต้มนะครับคิดว่าเป็นสกอร์สูงเลยนะครับบอลหน้านี้ออกได้สองฝั่งครับคิดว่าสามลูกน่าจะมีให้เห็นครับสำหรับบอลคู่คู่นี้ครับ คู่ต่อมาครับบาเยิร์นมิวนิกครับเจอกับวิกตอเรียพันเซนครับคู่นี้เคยพบกันมาสองครั้งเนี่ยบาเยิร์นชนะหนึ่งชนะสองครั้งรวดนะครับ ชนะ หนึ่งศูนย์ และ ห้าศูนย์ นะครับ สถิติโดยทั่วไปเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นครับ ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะสามเสมอไปสองครั้ง ส่วนวิกตอเรียพันเซนครับชนะสองครั้งแพ้สองครั้งเสมอไปหนึ่งนะครับออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะสามนะครับ เสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งครั้งนะครับ ตัวผู้เล่นและแผนการเล่นที่คาดการณ์ครับอย่างบาเยิร์นจะมาระบบ สี่ สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ นำทัพมาโดยมาเน่ครับจามามูเซล่าซาเน่นะครับ นี่คือตัวผู้เล่นหลักๆในนัดนี้นะครับส่วน วิตอเรียพันเซนมาระบบ สาม สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับใช้กองหน้าสองคนนะครับ เปิดมาราคาที่บาเยิร์นเนี่ยต่อที่สามลูกฮะ สามจุดสองห้า ฮะสูงอยู่ที่ สี่จุดสองห้า นะครับ คู่นี้ต่อเยอะมากนะครับแต่คาดการไว้แล้วว่าน่าจะทิศทางไปทางที่ วางทีมรองครับจบ สองศูนย์ สามศูนย์ ไม่ได้ครับบาเยิร์นชนะแน่ครับแต่ไม่คิดว่าน่าจะถล่มนะครับ แต่ต่อเยอะแบบนี้ออกได้สองแน่ครับ สำหรับคนชอบเสียสิ่งสูงเล่นสูงก็ได้ครับสำหรับนัดนี้ครับ บาเยิร์นลอยลำแล้วนะครับมีหกคะแนนครับถ้าชนะนัดนี้ก็ทิ้งห่างเป็นเก้าคะแนนนะครับ คู่ต่อมาครับมาร์เซยครับจะเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับ คู่นี้เคยพบกันมาเนี่ยสองครั้ง มาร์เซยชนะหนึ่งครับเสมอหนึ่งครับไม่เคยแพ้กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับแต่ก็เป็นบอลกระชับมิตรนะครับ สถิติเรือไปอย่างมาร์เซยครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนครับชนะสี่นะครับแพ้ไปแค่หนึ่งนัดนะครับส่วนออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับ แผนการเล่นและตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ครับมาร์เซยจะมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับนำทัพมาโดย ซันเชสนะครับแล้วก็ปาเยสนะครับนี่คือสองตัวหลักที่เขานำทัพในในนัดนี้นะ ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนมาระบบ สาม สี่ สาม นะครับนี่คือตัวผู้เล่นหลักๆของสปอร์ติ้งลิสบอนครับ เปิดมาเนี่ยราคาที่มาร์เซยต่อปอปอครับสูงที่ สองจุดห้า นะครับคู่นี้คิดไม่ยากครับวางสปอร์ติ้งลิสบอนกับสกอร์สูงครับ ช่วงนี้กำลังร้อนแรงครับวางลิสบอนได้เลยครับสกอร์สูงก็เป็นไปได้ครับ คู่ต่อมาครับอาแจ็กเจอนาโปลีครับคู่นี้ก็เดือดเหมือนกันครับ สปอร์ติ้งลิสบอนขออภัยครับอาแจ็คครับสถิติเลือกไปครับชนะสองครั้งแพ้สองครั้งเสมอหนึ่ง เล่นในบ้านตัวเองครับชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครครับส่วนนาโปลีครับชนะห้านัดรวดยังไม่แพ้ใครครับออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับเป็นคู่ที่น่าจะสนุกอีกคู่หนึ่งครับเพราะว่าเป็นคู่ที่ ต้องตัดแต้มกันเองครับ มาระบบ สี่ สาม สาม กันทั้งคู่นะครับ อาแจกมีเบิร์กไวนำทัพมานะครับส่วนนาโปลีครับ มีสมิน ขออภัยครับ นาโปลีมาระบบ สี่ สาม สาม นะครับนี่คือตัวเล่นหลักๆนะครับ ซิมิโน่นะ ซิเมโอเน่อย่างนี้เออขออภัยครับซิเมโอเน่นะครับ นี่คือตัวผู้เล่นหลักๆในนัดนี้นะครับ เปิดมาเนี่ยราคาที่อาแจกต่อปอปอครับสูงที่สามลูก คู่นี้วางสูงไว้เลยครับยิงกันเยอะอยู่แล้วครับยิงกันมาทั้งคู่ครับอาแจกก็ปกติเล่นในบ้านตัวเองก็ยิงหนักอยู่แล้วนะครับ เจอนาโปลีน่าจะยิงหนักพอๆกันนะครับน่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกคู่หนึ่งครับ คู่ต่อมาครับคลับบรูซนะครับเจอกับ แอตเลติโกมาดริดนะครับคู่นี้เคยพบกันมาสองครั้งแอตเลติโกชนะมาหนึ่งครับและเสมอกันไปหนึ่งครั้ง สถิติแล้วไปเจ้าบ้านอย่างคลับบรูซครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะสี่เสมอไปหนึ่ง ส่วน แอตเลติโกมาดริดครับชนะสามแพ้สองครับออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ แผนการเล่นตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ครับคลับบรูซจะมาระบบ สี่ สาม สาม ครับส่วนแอตเลติโกมาดริดมาระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับ ดังนั้นมาโดยโมราต้านะครับ โกเก้นะนี่คือตัวผู้เล่นหลักๆนะครับ คลับบรูซเนี่ยมีหกคะแนนนะครับตอนนี้นำนำโด่งเลยนะครับส่วน แอตเลติโกมาดริดครับมีอยู่สามคะแนนครับอยู่ที่สามนะครับนัดนี้จำเป็นต้องมีแต้มหรือชนะอย่างน้อยๆนะครับเปิดมาราคาที่ มาดริดต่อที่ครึ่งลูกครับสูงที่ สองจุดสองห้า ครับ คู่นี้ผมก็มองเป็นอีกคู่หนึ่งครับที่จะมีสกอร์สูงครับแต่ถ้าจะหาผู้ชนะนัดนี้เขาวางแอตเลติโกมาดริดชนะครับ เราไปคู่ส่งท้ายครับปอร์โต้ครับจะเจอเลเวอร์คูเซ่นนะครับคู่นี้เคยพบกันมาสามครั้งเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นชนะไปสองครั้งเสมอกันไปหนึ่งนะครับ สถิติโดยทั่วไปอย่างปอร์โต้ครับ ชนะสองครั้งแพ้สองครั้งเสมอหนึ่งครับฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะสี่แพ้หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนเลเวอร์คูเซ่นครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนัดนะครับออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับ ตัวผู้เล่นและแผนการเล่นที่คาดการณ์ครับปอร์โต้จะมาระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ ส่วนเลเวอร์คูเซ่นมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ เปิดมาราคาที่ปอร์โต้ต่อปอปอครับสูงที่ สองจุดห้า และไหลลงหน้าที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าปอร์โต้ต้องการแต้มมากๆนะครับเลเวอร์คูเซ่นมีสามแต้มนะครับถ้านัดนี้ปอร์โต้ชนะ แต้มจะสูสีกันแล้วครับจะเบียดแย่งชิงตำแหน่งที่สองที่สามกันสนุกสนานเลยนะครับ นั้นนัดนี้เนี่ยเจ้าบ้านต้องการแต้มมากๆนัดนี้ต้องเข้มมากๆครับ นัดนี้เลยขอวางเจ้าบ้านมีชัยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบอลแปดคู่วันนี้นะครับคู่ที่เด็ดที่มั่นใจก่อนเลยกันนะครับที่มั่นใจเลยว่าน่าจะมีแน่ๆคืออาแจกครับสกอร์สูงครับ คู่ที่สองครับคือ แอตเลติโกมาดริดมีชัยครับนี่คือสองคู่ที่มั่นใจนะที่ชอบนะสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปครับเช่นเดิมครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยหรือแอดไลน์มาสอบถามได้ที่ แอท บี ที แปดแปด นะครับอย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะครับ ทิ้งท้ายกันไปเช่นเดิมนะครับชอบใจก็จัดนะครับขัดใจก็สวนนะครับรวยไปด้วยกันครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้นะครับสวัสดี